ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตาว LOOKTAOW Diary ค่ะ Welcome back to LOOKTAOW Diary ค่ะ วันนี้ตาวมากับคลิปแต่งหน้าค่ะ โดยที่จะเปลี่ยนนี่เลยค่ะ ลุคสาวที่ไม่มีตาแบบนี้ตาเล็กมากๆ แล้วก็ดูตาโรยเหนื่อยดูไม่ได้นอนนะ ให้กลายมาเป็น นี่เลยค่ะ ตากลมโตสวยหวานแบบนี้ โดยใช้เทคนิคพศเกาหลีค่ะทำให้ตาดูหวานขึ้นทำยังไงแล้วก็เฉี่ยวขึ้นแบบนี้ คลิปนี้เนี่ยตาจะสอนแต่งตาละเอียดทุกขั้นตอนดูจบทำเป็นแน่นอนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาหน่อยนะ แล้วก็กด subscribe เป็นเพื่อนกันค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้เรามาในลุคพี่สาวเกาหลีนะคะ palette ที่จะใช้เป็นสีชมพูแบบนี้เลยของ 3CE ค่ะตอนเลือกสีอ่อนแต่แบบไม่อ่อนมากนะ เป็นชมพูตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อทาทั่วๆเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็สีเข้มขึ้นด้านข้างแบบนี้นะคะ เพื่อมาแบบระบายตรงหางตาให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้น ลากจากปลายนะคะมาที่กลางตาแล้วก็ปัดเศษที่เหลือมาหัวตานิดหน่อยสีจะได้กลืนกันนะคะ ลุคนี้เราสามารถทำเป็น everyday look ได้เลยนะทุกคน คือมันเป็นสีที่แบบใช้ได้จริงในทุกๆวัน แล้วก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง แต่ว่าตามันจะหวานขึ้นแล้วก็เฉี่ยวขึ้นสวยขึ้นมากๆค่ะ ใครตาเล็กนะทุกคน ดูลุคนี้ไว้ค่ะ เตาทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ เสร็จแล้วเราหัวแปรงแบนแบบนี้นะคะ เชื่อมสีตาล่างค่ะ เอาสีแรกลงไปก่อนนะ แล้วก็สีที่2ที่เชื่อมกับตรงนี้ค่ะ ลงมาขอบๆข้างล่างแค่นี้ เราจะปัดอายแชโดว์ออกไปให้มันฟุ้งๆออกไปหน่อยนะคะ เพราะวันนี้เราจะทาอายไลเนอร์ลากออกไปยาวๆนะ มันจะได้ดูแบบเป็นเงาแล้วก็เป็นมิติมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเลือกสีที่มีกากเพชรใน palette คือสีนี้ อันเนี้ยแต้มแค่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆทั่วเปลือกตาโดยใช้ นิ้วมือเลยค่ะ เราใช้นิ้วมือวนๆแบบนี้นะคะ จะกินสีได้ดีกว่า tap ลงไปเบาๆเนาะ อันนี้สีกากเพชรอยู่นะคะ ตาก็วาดลงมาตรงหัวตาด้วยนะ ให้มันเชื่อมกันค่ะทุกคน กากเพชรเราจะเน้นกลางตาแล้วก็มาที่หัวตานะคะ ส่วนปลายอ่ะเขาจะมี layer จากสีเมื่อกี้แล้วเนาะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะ แล้วก็เชื่อมมาที่หัวตาค่ะ ก็คือใช้สีกากเพชรเมื่อกี้เหมือนเดิมนะทุกคน เชื่อมมาที่หัวตาแบบนี้ค่ะ อายไลเนอร์ที่เตาเลือกวันนี้จะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดนะคะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ถนัดอายไลเนอร์เท่าไหร่ ไปทางสีน้ำตาลทุกคนรอด เวลามีข้อผิดพลาดอะไรมันเช็ดง่ายมันออกง่ายกว่า แล้วก็มันสีแบบไม่ได้กระโดดกระเด้งจากหน้ามาก มันก็ดูกลมกลืนอยู่ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะเราเลือกอายแชโดว์โทนสีชมพูการใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลทำให้มันละมุนหวานแล้วก็น่ารักขึ้นมาอีกค่ะ อีก palette หนึ่งนะคะที่เลือกใช้ก็คือของ Huda ทุกคนกันตายสุดๆสีนูดคือควรมีมากๆมากๆทุกคน เราก็เลือกแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อสร้างเส้นเนาะ
เราเลือกสีน้ำตาลที่เข้มสุดใน palette
วาดให้มาถึงกลางตาพอนะคะทุกคน เทคนิคการทานะคะ เราจะตั้งหัวแปรงที่เดิม ไม่ขยับเลยตรงนี้แล้วก็ลากเขาขึ้นไปข้างบนให้มันเชื่อมกัน เป็นแบบนี้ เราจะลากเส้นจากกลางตาขึ้นไปเลย แล้วก็สร้างหางโดยการลากต่อไปเลยค่ะ ไม่ขยับองศาแปรงลากขึ้นไปเลยทั้งสองข้าง อันนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้มันลากขึ้นแล้วมันเท่ากันนะคะ เราก็จะได้เส้นไกด์ของอายไลเนอร์ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทาด้านบนค่ะ ข้างบนเหมือนกันต่อจิ้มสีเดิมนะคะ แล้วก็ทาให้ใกล้กับเปลือกตามากที่สุด แล้วก็เชื่อมกับข้างล่างเมื่อกี้เลยค่ะ
แล้วเราก็เอา Liquid Liner สีน้ำตาลวาดทับเส้นด้านบนเลยค่ะ ให้มันคมขึ้น
ต่อไปเรามาทำ dolly eye ด้านล่างให้ตามันหวานฉ่ำเหมือนพี่สาวเกาหลีไปเลยค่ะทุกคน อันนี้คือไม่มี dolly eye นะคะ ถ้าวิธีการทำ dolly eye คือหยีตาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็เอาแปรงแบบหัวตัดแบบเดิมเลยนะคะ เส้นตรงนี้นะคะเป็นเส้น dolly eye อีกเส้นหนึ่งที่เราทำใต้ตาที่เราหยีเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าเราจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ลากเส้นให้ขนานกับเส้นข้างบนทำเส้นอายไลเนอร์อีกเส้นหนึ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือใช้สีเดิมนะน้ำตาลเข้มที่สุดใน palette กับแปรงหัวตัดแบบนี้ก็คือที่ทาข้างล่างเนาะ ลากไปเลยจ้า เราก็จะได้เส้นใต้ตา2เส้นแบบนี้โดยเราจะเอาสีอ่อนนะคะ ถมข้างในให้มันเป็นแบบขาวๆอีกนิด หรือว่าจะใช้แบบพวกอายแชโดว์กากเพชรที่เป็นแท่งก็ได้ค่ะ คืออันนี้ของ Bro It ฝั่งหนึ่งจะเป็นอายไลเนอร์ฝั่งหนึ่งจะเป็นอายแชโดว์สีแบบนี้ทุกคนน่ารักมากๆ คือเป็นกากเพชรด้วย โดยเราจะทาตั้งแต่หัวตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากน้องไปเลย แบบนี้ สุดท้ายนะคะ เราจะเก็บรายละเอียดแล้วก็ blend ต่างๆ ให้เท่าๆกันใกล้ๆกันทั้งหมดอย่างตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีรอยต่อของอายไลเนอร์อะไรเราก็เก็บงานหน่อยเนาะต่อไปเราจะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาค่ะของตาวเนี่ยตาขนตาน้อยมากแทบจะไม่มีดีกว่าคือเล็กมากๆ ปัดแทบไม่ขึ้นเลยทุกคนทำให้เป็นสาเหตุที่ต่อขนตาบ่อยมากๆนะคะ วันนี้เตาใช้ที่ดัดขนตาอันนี้นะคะของ Shiseido ดัดขนตาปกติเลยก็คือไล่ขึ้นค่อยๆบีบเขาขึ้นมาทีละนิด ทีละนิดเป็น step นะคะทุกคนจนถึงปลาย มันก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่แบบ โอ้ไม่ค่อยเยอะ เป็นคนไม่มีขนตาทุกคนวันนี้ตาใช้ของ Maybelline New York นะคะ Sky High ทุกคนมันจะแบบ อีกนิดนึง ช่วยชีวิตเราอีกนิดนึง แล้วก็ปัดให้ชิดที่สุดแล้วก็ดึงเขาขึ้นนะคะ ไม่ค่อยคาดหวังกับการปัดขนตาของตัวเองเลยอะคือขนตาน้อยแล้วก็สั้นแล้วก็บางแล้วก็เล็กไปหมดทุกคน น้อยมากเลยอะแต่มันก็มีเนาะหรือว่าเตาคิดมากไปเองทุกคน ใครขนตาสั้นบ้าง ก็รอแป๊บหนึ่งให้เซ็ตตัวแล้วก็ปัดอีกรอบให้มันสูงขึ้นไปอีกได้เลยนะคะในทุกคนเราก็ต้องต่อสู้กับโชคชะตาของตัวเองที่มีขนตาน้อย เราก็ปัดขนตานานมากจากที่จริงแล้วอะแล้วก็จับเป็นช่อนะ ตอนนี้เขานิยมจับเป็นช่อเนาะ มาไหมมานะ โอเคนะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ อายไลเนอร์อะไรก็คือให้คมกริบ แล้วก็ที่มันอายแชโดว์เลอะก็คือระบายสีทับไปอีกนิดนึงเนาะทุกคนก็จะได้ตาแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องไปเขียนคิ้วแล้วก็ทาหน้าเพิ่มก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับลุคสาวตาเล็กเมื่อกี้หายไปเลยเปลี่ยนเป็นสาวตาโตกลมหวานแล้วก็คมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมทา Dolly Eye ข้างใต้ตาแบบนี้เลย เพราะว่าทำให้ตาเรากลมโตแล้วก็ดูหวานขึ้นด้วยค่ะทุกคนฝึกอีกนิดฝึกอีกหน่อยก็จะแต่งได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้ตาก็คือบอกรายละเอียดครบทุกขั้นตอนก็จะใช้เวลานิดนึงนะ แต่งจริงๆไม่ได้นานเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราสวยขึ้นตาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างใต้นี้นะคะ อยากได้ลุคไหนอีกแล้วก็เทคนิคอะไรอีก คอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ตาวหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ กด subscribe เป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดค่ะ กดไว้นะ